ถ้าเด็กหญิงอายุแค่8 ขวบเดินเข้ามาสัมภาษณ์งานแทนแม่ของเธอ คุณจะคิดว่าเป็นเรื่องน่ารักหรือสัญญาณจากบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่เมื่อท่านประธานเปิดเอกสารในมือเด็กคนนั้นทุกอย่างในห้องกลับเย็นเฉียบ และสิ่งที่เขาเห็นต่อมาทำให้ไม่มีใครกล้าอยู่ในตึกนั้นอีกเลย เด็กหญิงตัวเล็กในชุดนักเรียนเก่า ยืนอยู่หน้าตึกสูงระฟ้า ลมเช้าพัดผ่านผมเธอปลิวไหวเบาๆ มือเล็กกำซองเอกสารแน่น ภายในตึกเสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดัง กึกกึก กลิ่นน้ำหอมของผู้ใหญ่ลอยคลุ้ง เธอก้มหน้าเดินอย่างระวัง ดวงตากลมโตมองหาประตูที่มีป้าย สัมภาษณ์งาน พนักงานต้อนรับหันมามอง มาหาใครเหรอหนู เด็กหญิงยื่นซองให้ แม่ไม่สบาย หนูมาสัมภาษณ์แทน ห้องประชุมใหญ่เงียบกริบ ท่านประธานนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้สีเข้ม แสงไฟสะท้อนกับกรอบแว่นของเขา สายตาคมจ้องเด็กหญิงนิ่ง แม่หนูชื่ออะไร เสียงประธานเรียบแต่เย็น เด็กหญิงเม้มปากแน่น แม่ชื่อนางสาวดาราค่ะ ประธานเลิกคิ้ว มือหยิบเอกสารขึ้นดู รูปหญิงสาวในแฟ้มทำให้เขาชะงัก ลมหายใจติดขัดเล็กน้อย นี่แม่ของหนูเหรอ เด็กหญิงพยักหน้า เสียงในห้องเริ่มสะท้อนเบาๆ ราวกับมีอะไรบางอย่างในอากาศเปลี่ยนไป แสงไฟเหนือหัวกระพริบ เด็กหญิงเหลียวมอง เธอเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังประธาน รอยยิ้มซีดจางบนใบหน้าที่คุ้นตา มือเล็กเริ่มสั่น เสียงประธานเอ่ยเบา แม่ของหนูเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ เด็กหญิงเงยหน้าช้าๆ ดวงตาเริ่มมีน้ำใสๆคลอ แม่บอกให้หนูมาส่งเอกสารนี้ค่ะ เธอยื่นซองไปตรงหน้า แต่ไม่มีใครกล้ารับ อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด เสียงประตูห้องปิดเอง ไฟดับลงชั่วขณะ และในความมืดนั้น เสียงหนึ่งกระซิบแผ่ว ขอบใจนะลูก เสียงนั้นเบา แต่ชัดจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว เด็กหญิงหันไปทางเสียง เห็นเงาร่างของผู้หญิงในชุดทำงาน ยืนอยู่ตรงมุมห้อง แสงจากจอคอมส่องให้เห็นใบหน้าที่ซีดขาว กลิ่นน้ำหอมแบบเดียวกับแม่โชยมา เด็กหญิงยืนนิ่งน้ำตาเริ่มไหล แม่แม่เหรอ เงานั้นไม่ตอบ เพียงก้าวเข้ามาช้าๆ ท่านประธานลุกพรวดจากเก้าอี้ ดวงตาเบิกกว้าง คุณดารา เสียงเขาสั่น ราวกับเห็นปีศาจจากอดีต เงาผู้หญิงยกมือขึ้นช้า ชี้ไปที่เอกสารในมือเด็กหญิง ฝากให้เขา เสียงนั้นแผ่วลงจนแทบเป็นเพียงลมหายใจ เด็กหญิงยื่นซองให้ มือเธอสั่นแต่มั่นคง ซองนั้นเย็นเยียบ เหมือนเพิ่งออกมาจากตู้แช่ เมื่อประธานรับไป แสงไฟในห้องกระพริบแรงอีกครั้ง เอกสารร่วงกระจายเต็มพื้น แต่ในทุกแผ่นไม่มีตัวอักษรเลย มีเพียงรอยน้ำตาเล็กๆ ซึมเป็นวงกลมตรงกลางกระดาษ เสียงโทรศัพท์โต๊ะทำงานดังขึ้น ประธานรีบรับ ปลายสายคือเสียงพยาบาล ขอโทษนะคะ นางสาวดาราเสียไปตั้งแต่เมื่อคืน มือประธานสั่น เขาหันไปมองเด็กหญิง แต่เก้าอี้ว่างเปล่า ไม่มีร่างเล็กๆยืนอยู่ตรงนั้นอีก ประตูห้องเปิดออกเองเบาๆ กระดาษแผ่นหนึ่งปลิวตามลมออกไป บนกระดาษนั้นมีลายมือเล็กๆเขียนไว้ว่า หนูแค่ทำตามที่แม่สัญญา ลมเย็นพัดวูบ กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยผ่านอีกครั้ง ท่านประธานทรุดลงกับพื้น มองไปยังเงาสะท้อนบนกระจก เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนเป็น เงานั้นก้มลงกระซิบข้างหูเขา เสียงเบาเหมือนสายลม อย่าลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับฉัน แสงไฟในห้องดับวูบ เหลือเพียงเสียงเอกสารปลิวกระทบพื้น และเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ก้องสะท้อนอยู่ในความมืด เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาในตอนแรก แต่ค่อยๆดังขึ้นจนสะเทือนในอก ท่านประธานรีบหันมองรอบตัว แต่ไม่เห็นใคร ความมืดคลุมทั้งห้อง มีเพียงแสงจางๆจากจอคอมที่กระพริบ บนนั้นปรากฏภาพหญิงสาวในชุดทำงาน ยืนยิ้มอยู่ตรงหน้ากล้อง แต่ภาพนั้นไม่ใช่ไฟล์วิดีโอใดในเครื่อง เขาเอื้อมมือไปจะปิดจอ แต่ทันใดนั้นภาพหญิงสาวในจอ หันหน้าช้าๆมาทางเขา ดวงตาสีดำลึก เหมือนมองทะลุเข้าไปในจิตใจ หัวใจเขาเต้นแรง เหงื่อเย็นซึมทั่วหลัง นี่มันอะไรกัน เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ บนโต๊ะมีเอกสารกองหนึ่ง ซึ่งเมื่อครู่ยังว่างเปล่า บัดนี้กลับปรากฏข้อความขึ้นมาเอง ตัวอักษรค่อยๆผุดขึ้นเหมือนมีมือเขียนจากใต้กระดาษ เพราะคำสัญญาที่คุณไม่รักษา เพราะความโลภที่พรากชีวิตฉันไป คืนความยุติธรรมให้ฉัน เขาถอยหลัง ชนเข้ากับเก้าอี้ที่ล้มเสียงดัง กระดาษทุกแผ่นปลิวขึ้นจากพื้น ลอยวนรอบห้องเหมือนฝูงผีเสื้อสีซีด แสงไฟกระพริบถี่ ทุกครั้งที่ไฟติด เขาจะเห็นภาพเด็กหญิง ยืนอยู่มุมต่างๆของห้อง เธอไม่พูด แค่ยืนมองด้วยดวงตากลมโต และรอยน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงลมหายใจดังใกล้หู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ เขารีบหัน เห็นเงาผู้หญิงในกระจกอีกครั้ง ครั้งนี้เธออยู่ข้างหลังเด็กหญิง คืนสิ่งที่เป็นของเรา เสียงผู้หญิงพูดช้าๆ ราวกับเสียงจากใต้ดิน แสงในห้องเริ่มกลายเป็นสีแดงหม่น เหมือนเลือดซึมตามผนัง คอมพิวเตอร์ดับสนิท แต่เสียงพิมพ์ดีดกลับดังขึ้นเอง บนหน้าจอที่มืดสนิท ตัวอักษรสีแดงปรากฏขึ้นทีละคำ ฉันอยู่ตรงนี้ ประธานวิ่งพรวดไปที่ประตู แต่ประตูไม่ขยับ มือเขากระแทกซ้ำๆจนเลือดซึม ปล่อยฉันออกไป ทันใดนั้นเสียงประตูเปิดออกเบาๆ อากาศเย็นเฉียบพัดเข้ามา และกลิ่นน้ำหอมของเธอ แรงกว่าครั้งไหนๆ เขาก้าวถอยหลัง เงานั้นปรากฏเต็มตัวตรงหน้า ผมยาวดำสนิทปลิวช้าๆ ใบหน้าซีดขาว แต่รอยยิ้มนั้นเย็นจนหัวใจหยุดเต้น คุณลืมฉันไม่ได้หรอก เธอกระซิบเบา เพราะทุกอย่างที่คุณมีเป็นของฉัน เขาร้องลั่น เสียงนั้นสะท้อนในตึกว่างเปล่า และเมื่อพนักงานเข้ามาในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบเพียงเก้าอี้ที่หงายล้ม เอกสารกระจายเต็มพื้น กับกลิ่นน้ำหอมที่ยังลอยอบอวล และบนจอคอม ปรากฏภาพเด็กหญิงวัย8 ขวบ ยืนยิ้มอยู่ข้างหญิงสาวในชุดทำงาน พร้อมข้อความที่เพิ่งพิมพ์เพิ่มขึ้นว่า ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้ว เสียงเครื่องปรับอากาศในห้องดังหึ่งเบาๆ แต่ไม่มีใครกล้าแตะอะไรในนั้น พนักงานยืนมองหน้ากันเงียบงัน บางคนยกมือไหว้ บางคนเดินถอยออกช้าๆ กลัวจนเสียงหายไปในลำคอ หัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยรีบเข้ามา เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงกระดาษแผ่นหนึ่งปลิวหล่นจากโต๊ะ ตกตรงหน้าเขา บนนั้นมีรอยนิ้วมือเล็กๆเปื้อนหมึก เหมือนของเด็ก เขาก้มเก็บ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น กระจกฝั่งตรงข้ามสะท้อนภาพเด็กหญิง ยืนอยู่ข้างหลังเขา รอยยิ้มจางๆ แต่ดวงตาไร้ชีวิต หัวหน้าฝ่ายผงะถอย กระดาษในมือหล่นอีกครั้ง เสียงหญิงสาวจากลำโพงโต๊ะประชุมดังขึ้น ทั้งที่ระบบยังปิดอยู่ สัญญาต้องรักษา เสียงนั้นสั่นๆเหมือนจากคลื่นสัญญาณเก่า แต่ทุกคนได้ยินชัดในหู ชายคนหนึ่งวิ่งไปดึงปลั๊กไฟ แสงไฟในห้องดับสนิท แต่เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นแทน หัวเราะใสๆแบบเด็กทั่วไป แต่กลับเย็นเยียบจนทุกคนขนลุก ในความมืด มีเงาหนึ่งเคลื่อนไหวผ่านไปอย่างรวดเร็ว เหมือนมีบางอย่างเดินอยู่ระหว่างพวกเขา เสียงฝีเท้าเล็กๆดังเป็นจังหวะ ก๊อกก๊อกก๊อก หญิงพนักงานคนหนึ่งเริ่มร้องไห้ อย่ามายุ่งกับฉันได้โปรด เธอพูดเสียงสั่น แต่เงาเล็กๆกลับหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ แสงไฟจากหน้าต่างสะท้อนให้เห็น เด็กหญิงยิ้ม ยื่นมือออกมา ในมือนั้นถือซองเอกสารเดิม ฝากให้เขา เสียงเบาเหมือนลมหายใจ พนักงานหญิงร้องลั่นวิ่งออกจากห้อง แต่เมื่อเปิดประตู กลับเห็นทางเดินยาวไม่สิ้นสุด ไฟแต่ละดวงกระพริบทีละดวง 8 แทงซีคเฟิร์น2 YJC 9 MC UF 1 JKSFK 9 SF 8 JPN 4 CDR ด้านในห้องประธานบริษัทอีกคน ที่เพิ่งรับตำแหน่งแทน ยืนมองหน้าจอคอมที่เปิดขึ้นเอง มีไฟล์หนึ่งเด้งขึ้นอัตโนมัติ ชื่อไฟล์คือ Promise Dara MP4 เขาลังเลแต่สุดท้ายก็คลิกเปิด ภาพแรกคือใบหน้าของหญิงสาวคนนั้น นางสาวดารา พูดด้วยเสียงนิ่งเรียบ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แปลว่าคุณอยู่ในที่ของเขา อย่าทำผิดแบบที่เขาทำ เพราะฉันยังอยู่ที่นี่ จบประโยค เสียงหัวเราะเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้งในคลิป ภาพกล้องสั่น เห็นร่างเล็กๆวิ่งผ่านด้านหลัง ก่อนหน้าจอจะดับวูบ ชายคนนั้นรีบปิดคอม แต่ทันใดนั้น แสงไฟในห้องประชุมทั้งหมดดับพร้อมกัน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว สัญญา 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 อากาศเย็นลงจนน้ำค้างเริ่มเกาะที่กระจก บนนั้นปรากฏรอยนิ้วเล็กๆเขียนเป็นข้อความ เธอยังอยู่ เสียงประตูห้องค่อยๆเปิดออกเอง กลิ่นน้ำหอมหวานลอยมาอีกครั้ง พร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆ ก้าวเข้ามาในห้อง ทีละก้าว ทีละเสียง จนกระทั่งทุกอย่างเงียบสนิท เหลือเพียงลมหายใจของใครบางคน อยู่ข้างหลังเขา เสียงลมหายใจนั้นใกล้เสียจนได้ยินชัด อุ่นแต่กลับแฝงความเย็นวาบเหมือนน้ำแข็ง ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย ไม่กล้าหันหลัง เหงื่อไหลจากขมับลงมาถึงคอ ใครอยู่ตรงนั้น เสียงเขาสั่น เงียบไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงกระซิบตอบกลับเบาๆ หนูรอคุณมานาน หัวใจเต้นแรงจนอื้อในหู เขาค่อยๆหมุนตัว และสิ่งที่เห็นทำให้ร่างแทบทรุด เด็กหญิงยืนอยู่ตรงหน้า ผมยาวรุ่ยน้ำตาไหลริน ในมือเธอยังถือซองเอกสารเดิม แต่ซองนั้นเปียกชุ่ม เหมือนแช่น้ำมานาน แม่บอกให้หนูเอามาคืน เธอยื่นซองช้าๆ แต่เมื่อเขารับไว้ รู้สึกถึงความเย็นเฉียบซึมเข้ามาในฝ่ามือ เหมือนจับน้ำแข็งทั้งแท่ง เขาเปิดซอง ข้างในมีภาพถ่ายเก่า ภาพหญิงสาวยิ้มอยู่คู่กับชายอีกคน คืออดีตประธาน และในภาพนั้นมีเขาเองยืนอยู่ข้างหลังทั้งที่ตอนนั้นยังไม่เคยรู้จัก นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำ แต่เด็กหญิงมองตรง สายตานั้นนิ่งมากจนทำให้ขนลุก ทุกคนในตึกนี้มีส่วนรู้เห็น เธอพูดเสียงเรียบ แม่บอกว่าเขาไม่รักษาสัญญา เสียงกระจกแตกดังเพลง ทุกคนที่อยู่ในตึกได้ยินพร้อมกัน ไฟในห้องทุกดวงดับ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องติดขึ้นเอง พร้อมแสดงภาพใบหน้า ดารา เต็มจอ ใบหน้านั้นพูดพร้อมกันในทุกห้อง ถึงเวลาแล้ว เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วชั้น คนวิ่งหนีบางคนล้ม บางคนเหมือนถูกมือมองไม่เห็นจับขาไว้ เสียงลมหายใจเย็นเยือกไล่ตามมาติดๆ ในห้องนั้น เด็กหญิงยังยืนนิ่ง แต่เงาของเธอบนพื้นกลับยาวขึ้น ยาวจนแตะขาของเขา และค่อยๆเลื้อยขึ้นตามเงาโต๊ะ เหมือนมีบางสิ่งกำลังจะโอบรอบตัวเขา เขาพยายามถอยหนี แต่ขาเริ่มขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงมืด เสียงหัวเราะแผ่วดังอีกครั้ง คราวนี้หลายเสียง เหมือนมาจากทั้งเด็กหญิงและแม่ของเธอรวมกัน ทุกคำสัญญาต้องชดใช้ ไฟกระพริบอีกครั้ง และในเสี้ยววินาที เขาเห็นภาพหญิงสาว ยืนอยู่ข้างเด็ก มือของทั้งคู่ประสานกัน แววตาเปล่งประกายสีแดงสลัว เสียงหัวใจเขาเต้นแรง ก่อนทุกอย่างดับวูบ และเมื่อแสงกลับมา ทั้งสองร่างก็หายไป บนโต๊ะเหลือเพียงซองจดหมายเปื้อนน้ำ ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ถึงคนที่รับตำแหน่งต่อ อย่าทำสัญญาโดยไม่ตั้งใจ เพราะเราจะมาเก็บหนี้เสมอ ลมเย็นพัดผ่านห้อง กลิ่นน้ำหอมของดาราลอยวนอีกครั้ง พร้อมเสียงฝีเท้าเด็กหญิงที่ค่อยๆหายไปตามทางเดิน ก๊อกก๊อกก๊อก จนเหลือเพียงความเงียบ และเสียงหัวใจของเขา ที่ยังเต้นแรงไม่หยุด เช้าวันต่อมา แสงแดดลอดผ่านกระจกตึกสูง เหมือนจะพยายามลบความเย็นจากเมื่อคืน แต่ภายในตึกนั้น กลับยังคงมีกลิ่นน้ำหอมจางๆลอยอบอวลอยู่ พนักงานใหม่เดินผ่านห้องประชุมเก่า ที่ตอนนี้ถูกปิดตายด้วยเทปสีเหลือง บนประตูมีป้ายเตือนตัวใหญ่ ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เธอเหลียวมองผ่านช่องกระจกเล็กๆ เห็นโต๊ะไม้ตัวใหญ่ตรงกลางห้อง ยังคงมีซองเอกสารวางอยู่ตรงนั้น เหมือนรอให้ใครบางคนกลับมารับ มีคนเล่าว่า ในคืนที่ฝนตก บางครั้งจะเห็นเงาของหญิงสาวในชุดทำงาน ยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นบนสุด และเสียงหัวเราะของเด็กหญิงแผ่วเบา จะดังตามมาจากทางเดินยาว ไม่มีใครกล้าอยู่ดึกอีกต่อไป บางคนลาออกโดยไม่บอกเหตุผล แต่ทุกเช้า แม่บ้านจะพบรอยเท้าเล็กๆ เปื้อนน้ำเป็นทาง จากหน้าลิฟต์จนถึงห้องประชุม ฝ่ายบริหารสั่งปิดตึกชั่วคราว อ้างว่าเพื่อปรับปรุงระบบไฟ แต่แท้จริงไม่มีใครกล้ากลับเข้าไป ตั้งแต่นั้นมา ชื่อของบริษัทดาราโฮงก็ถูกลบหายจากป้ายหน้าอาคาร และในคืนสุดท้ายก่อนจะรื้อถอนตึก ช่างไฟฟ้าคนหนึ่งเล่าว่า ขณะถอดหลอดไฟดวงสุดท้าย เขาได้ยินเสียงเด็กหญิงกระซิบข้างหู แม่บอกว่าถึงเวลาไปแล้ว ลมเย็นพัดวูบ หลอดไฟดับลง และเมื่อเขาหันกลับไป เขาเห็นหญิงสาวกับเด็กหญิง เดินจับมือกันออกจากห้อง แสงอาทิตย์ส่องลอดเข้ามา กระทบเงาทั้งคู่จางหายไปกับอากาศ เหลือเพียงความเงียบ กับกลิ่นน้ำหอมหวานที่ยังลอยอยู่ในลม เหมือนคำลาของคนที่รอคอยมานาน และสุดท้ายได้จากไปอย่างสงบ